อ๋อ หวาน แสบคอ โอเค
จะบอกนะว่ากินน้ำยาเข้าไปอะ
เจไจ๋แปน Channel
อาวุธพร้อม
พร้อม
จะให้กวาดหน้าบ้านพี่เจกวาดถนนมามิถู
ค่ะ ไม่กวาดขนมไม่กวาดไปกับฝุ่น เฮ้ยทำไมวันนี้มันร้อนอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยอีกนิดเดียวจะเสร็จแล้ว ไป
มีครับเจ๊กวาเสร็จแล้วครับขอกินน้ำได้ไหมครับ
ยังไม่สิลูก
ครับ
เฮ้ยใจหยิบคนไหนอ่ะดูดีๆนะ
อ๋อมัมมี่ครับนี่มันน้ำกินไม่ใช่เหรอเนี่ยมันน้ำกิน
อ๋อถูกแล้วลูกถูกแล้วลูกมันมีตกใจหมดเลยนึกว่าหนูหยิบน้ำยาไปอ่ะ จำไว้นะเวลาจะหยิบน้ำกินน่ะหนูต้องดูก่อนว่าสีของน้ำคือสีอะไรแล้วก็หลังจากเปิดแล้วหนูก็ต้องดมกลิ่นก่อนแล้วก็ค่อยๆจิบรู้ไหมลูกเกิดมีใครเขาเอาขวดอะไรมาใส่น้ำยาอื่นไปอ่ะกินเข้าไปตายเลยนะ
กินได้ครับมัมมี่
ไม่ถูๆแล้วคราบไม่ค่อยจะออกเลย น้ำยาใส่เพิ่มไปดีกว่าเชื้อโรคเยอะ
มามีครับ
น้ำยาออกหมดแล้ว
ขอโทษครับมามี
เฮ้ยน้ำยาออกหมดแล้ว
เอา
เฮ้ย
มามี โอ้ย มามี ใส่ในน้ำมามีใส่ในน้ำ
เดี๋ยว
โอเคครับมามี
โอ้ยโชคดีเนี่ยมีขวดน้ำอยู่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยว
ครับมามี
โอ้ยเลอะเทอะหมดเลยอ่ะใจอยู่นี้มาทำความสะอาดก่อนแต่ว่าเฝ้าดีๆนะอย่าให้ใครกินนะมันน้ำยานะ
ครับ ครับสีเหมือนน้ำหวานเลย ครับ อยากเอามากินนะ ปกป้องห้ามให้ใครมากิน อุ้ยเขาสึกบุ๊กเอา อ่ะ พี่เจน้ำตรงนี้ห้ามกินนะเดี๋ยวเจพี่อื้อก่อน
ฮะ อะไรนะ อ๋อเรียกไปกินน้ำกำลังหิวน้ำพอดีเลย โอ้ยหิวน้ำมามีคะไหนน้ำอ่ะ อ๋อ หวาน เจ็บคอ
พี่เจพี่เจอย่าบอกนะว่ากินน้ำยาเข้าไปอ่ะ
พี่เจพี่เจ
มันไม่แสบคอ
พี่เจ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 ไปโรงพยาบาล
พี่เจทำอะไร ไปเนี่ยพี่เจ ฉันเอากระขวดใส่น้ำยากินน้ำทำไมโอ๊ยไปพี่เจไปลูกพี่เจไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลไม่เจ จริงที่มันไม่บอกจริงด้วยเราต้องดูสีน้ำก่อนแล้วก็ดมแล้วก็ชิมก่อน พี่เจ
ชั่น
ต้องป้องกันไม่ให้ใครมากิน อุ้ยเขาสึกปุ๊บ